สวัสดีครับพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนและ เอฟ ซี หลาน้อยเนาะครับเนาะ ที่กำลังรับชมผ่านทางช่อง ลุงชัยป้าดาครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่เนาะครับเนาะที่เปิดใหม่ครับ ช่องเก่าก็ได้ปิดลงแล้ว ที่เห็นเงียบๆคือ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะช่องเก่าผมก็ปิดยกเลิกไปครับ เพิ่งมาเปิดช่องได้สองมื้อสามมื้อนี่แหละ เดี๋ยวอีกจัก ประมาณมื้ออื่นมื้อ ฮื้อนะครับเนาะสิถ่ายคลิปรัวๆลงให้เบิ่งแต่ว่า มื้อนี้ก็ สิอาจจะเป็นจักคลิปหนึ่งหรือสองคลิปเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็ช่วงเจ็ด โมงเช้านะครับเนาะบรรยากาศรอบบ้านข้างๆ รอบบ้าน บ้านหอฝันนะครับเนาะ นี่เป็นต้นเขาปนหญ้าเนาะครับเนาะ บ้านอีหละก็ปล่อยให้มันยาวก่อนครับ ยาวได้หลายเท่าใดแฮ่งดีครับตัดมันจั่ง ได้ประโยชน์พร้อมครับตัดยาวๆครับ เอาไปให้งัวเพิ่นครับ ให้วัวให้ควายเพิ่นเนาะครับเนาะ งวดงวดก่อนผมก็ใส่อั่นอิหยังก็ กรรกรรไกรตัดหญ้าตัดเลาะข้างบ้านนี่ไปได้ครึ่งกระสอบนี่แหละไปให้งัวเพิ่นครับ งัวกินดีคือหยังนี่ครับ ตอนนี้ก็รอให้มันยาวอีกอยู่ครับ ใส่กรรไกรตัดหญ้าไปก็ออกกำลังกายไปในตัวนำเนาะครับเนาะ เพราะว่า เครื่องตัดหญ้าก็มีอยู่มันหญ้าบ่หลาย ก็เลยบ่ใช้เครื่องครับ ถ้าหญ้าหลาย ก็สิใช้เครื่องแหละครับ ผมก็ตัดช่วงนี้ละไป ช่วงข้างบ้านนี่ตัดให้งัวเพิ่นงวดก่อนครับ หม้องนี้ก็ เริ่มสิยาวขึ้นมาอีกแล้วครับ ก็สิได้ตัดอีกแล้วเนาะ โพนยาวครับ ตัดไป เดี๋ยวบ่ถึงอาทิตย์เนาะครับเนาะตัดไป ก็สิยาวไวขนาดหญ้าเพิ่น ต้นกระโดนครับ กระโดนน้ำเพิ่นนั่น สละใบออกครับ พวมแตกยอดใหม่ครับ บ่แม่นมันตายเด้อครับมันแตกยอดใหม่ครับ ยังพันหดน้ำอยู่ครับมื้อนี้ เออครับ ว้าว ออกมาเผาขยะเนาะครับเนาะ เลยพันได้หดน้ำอยู่ วิวหน้าบ้านเนาะครับมาได้เนาะครับ ต้นกุหลาบที่ผม ปลูกไว้ครับ ปลูกต้นกุหลาบต้นมะลิครับ ข้างศาลพระภูมิปลูกไว้ ผมเป็นคนปลูกเองครับ บรรยากาศหน้าบ้าน นี่รถพ่อลุงเพิ่น มาตอนไหนเนาะรถพ่อลุงนี่คือบ่เห็น ไปเบิ่งทางด้านรั้วคาร์บอยเนาะครับเนาะเพิ่นได้รื้อออก สร้างเพิ่นก็ได้ตั้ง เสาแล้วครับ เสาไอ้ เหล็กไว้ครับ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาขุดคานเนาะ หาระดับคานครับ หาระดับคานตั้ง เสาไว้เบิดแล้วครับ เฮ็ดงานสี่ห้าคนเพิ่นเฮ็ด ผูกเสาเรียง เบิดแล้วครับเนาะ บัดนี้ก็ หาระดับคาน เพื่อ ที่สิเทคาน แล้วก็ก่ออิฐนะครับ ก็ เดี๋ยวบัดช่างเพิ่นมาความคืบหน้าจั่งใดผมก็สิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง ช่องลุงชัยป้าดานำแหน่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ